I'm the best, gotta work it and no rest. Gotta work it, feeling cash. Gotta work it, feel the blast. Gotta work it, get the stress. Gotta work it, get the past. Gotta work it, mass. Gotta work it, get the stress. I'ma work it, I'm the best. Gotta work it and no rest. Gotta work it, feeling cash. Gotta work it, feel the blast. Gotta work it, get the stress. Gotta work it, get the past. Gotta work it, mass. Gotta work it, get the stress. I'ma work it, I'm the do it day and night. Ku masih do it right. Mereka tahu menang, aku menang dalam fight. Yeah, praise dalam sight, ku taruh dalam slide. Checks nama mereka when I kill them with a rhyme. And I drop it a bomb, mereka freeze ku stomp. Flash ku blind them all and keep on roll. No cut, play the ball, Xbox ku control. Best, gotta work it, ay, yeah. I'm the best and I know it. I'm the greatest and I know it. I'm the best and I know it. <laughs> I'm the greatest and I know it. I'm the best at what I do. Bacot lo.
สวัสดีค่ะ เซ้นซ์ การช่างส่งมอบงานติดตั้งหลังคาตู้ทึบให้ลูกค้านะคะ คันนี้ลูกค้าสั่งทำเข้ามาเป็นหลังคาตู้ทึบความสูง2.70 เมตรไว้จากพื้นถนนค่ะ ใส่รถโตโยต้าแชมป์ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าอยากได้หลังคาที่มีประตูเปิดได้รอบด้าน จึงออกแบบมาได้เป็นหลังคาคันนี้ค่ะ หลังคาตู้ทึบมีประตูเปิดได้ทั้งด้านซ้ายขวาแล้วก็ประตูท้ายนะคะ เป็นประตูเปิดแบบ2บานค่ะ ภายในกุด้วยไม้อัดด้านในกันกระแทกนะคะ กุทุกด้านนะคะ แล้วก็แผ่นสโลปหน้าค่ะ โดยปกติแล้วหลังคาจะต้องวางบนขอบกระบะ แล้วก็ยึดน็อตจากขอบกระบะนะคะ แต่คันนี้ลูกค้าอยากให้เปิดฝาข้างได้ ทางร้านจึงทำเสาขึ้นมานะคะ ทั้งหมด2ข้างนะคะ 4ต้น เพื่อให้หลังคาวางไว้บนเสา แล้วก็สามารถเปิดฝากระบะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์นะคะ มีพื้นที่ใช้งานเพิ่มขึ้นค่ะ ภายนอกของหลังคานะคะ เป็นวัสดุอลูมิเนียม แต่ว่าลูกค้าสั่งทำสีพิเศษเพิ่มนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนะคะ การทำสีขาวเนี่ยจะต้องขัดแล้วก็เคลือบแล้วก็พ่นสีทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ มีอายุการใช้งานอยู่ได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ จะไม่ได้หลุดล่อนง่ายค่ะ ส่งมอบงานติดตั้งหลังคารถให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ เซ้นซ์ การช่างขอขอบพระคุณลูกค้ามากๆนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่าน สวัสดีค่ะ